กราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องเจ้เอี้ยง Channel หลักแร่พระรวย15ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ใกล้เวลาเข้ามาแล้วครับพี่น้อง FC หน่อมือแล้วเด้บัดเนี่ยว่าหันนี้ส่งไกลอยู่ บัดนี้วันนี้วันที่25โอ้เหลือเวลาอีก6วัน พี่น้อง FC รูปแบบแนวทางกะ
อีก 5 วัน 6 วันเขาก็ได้ตื่นเต้นอีกแล้วนะคะเนาะ
แม่น รูปแบบแนวทางรับ5ล้าน
ค่ะ
กระสมควรแก่เวลาครับพี่น้อง FC เพิ่นกระส่งมาฮอดมื้อเช้าจอดถึงมื้อเช้าจึกลงรถ
ค่ะ ก็เป็นรับ5 ล้านค่ะ
มา
รับ5 ล้านนี่งวดก่อนตัวใดเหรอ งวดก่อนที่9กับ0เนาะ0กับ9ค่ะ0กับ9กับหัวที่6ค่ะ
อ่า
เน้นล่างกันบนค่ะแต่ว่าไปอยู่ที่บนคือ6ค่ะท่านผู้ชม ไปอยู่ที่บนคือ6ค่ะ งวดนี้ แล้วว่า ชอบล่างหลายกว่าบน
ชอบล่างหลายกว่าบน
ค่ะสมมติว่าวิ่งก็ให้ไปเน้นที่ล่างหลายกว่าบน
เอาง่ายๆว่าวิ่งล่าง
วิ่งล่าง
กันบน
กันบนค่ะ แต่ว่าส่วนตัวของเรางวดนี้เรามักล่างหลายกว่าค่ะ
ฟันล่างแข็งๆเลยพี่น้อง FC เราอ่ะ
แมน สำหรับ อาจารย์รับ5 ล้านนะคะเด้อ เพราะว่า ตั้งแต่เราเปลี่ยนสูตรมามันก็ยังพันละหลุดจากเทียนเนาะอาจารย์แหละตั้งแต่เขาเบ้ากันมาขันเก้าเราก็ใหญ่กันที่6ค่ะ
แม่น
ที่แรกเราจะบอกกันเลยเขาก็ว่ามันเป็นตัวเดียวกันมันมาออกให้เห็นเราก็เลยเอามันแมนนี่หลีตัวนั้นเราก็เลยให้กันที่6ค่ะ
งวดที่ผ่านมาเนาะ
แมนค่ะ
ก็ เขาหกตัวหักเป็นการบน
เขาที่ 6 ค่ะแต่ว่าไปเข้าบนค่ะเพราะว่าของเรามันกันบนอยู่แล้วค่ะท่านผู้ชม
<coughs> วันนี้กับวันที่
สำหรับ
25แล้วพี่น้อง FC วันที่1 เมษายน 2567
ค่ะ
ล่าง รับ5ล้าน
รับ5 ล้าน มันเป็นอย่างไฟว่ารับ5 ล้านมันบ่ค่ะ
แม่นเราสิถามอยู่
เพราะว่าสายวิ่งเงินล้านเพิ่นค่ะ
โอ้
เพิ่นเป็นวิ่งเป็น เลขวิ่งเงินล้านเพิ่นค่ะท่านผู้ชม
โหเขาจะเรียนกันนี่ล้านดิ
แต่ก่อน เพิ่นกะปล่อยซองค่ะท่านผู้ชม ปล่อยซอง แต่ว่าเพิ่นกะถือชะตากัน เห็นเฮากะถือชะตากันเพิ่นก็เลยว่าปล่อยให้ เป็นแนวทาง
เอามาเป็นแนวทางให้
เพราะว่าเพิ่นว่าช่องของเฮาบ่ดังเพิ่นอยากให้ช่องเฮาดังปังๆแบบนี้แหละค่ะท่านผู้ชม ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์พร้อมนะคะคอมเมนต์รูปหัวใจก็ได้รูปนิ้วโป้ก็ได้รูปความยินดีหรือว่า ขอบคุณก็ได้ค่ะท่านผู้ชม
รูป
เพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะดิโป้นะคะดิโป้
แต่ว่าของวัดว่าหันแล้วเบาเรื่องไปในพี่น้อง FC
รับ5 ล้านค่ะ
วันนี้มันลุ้นกันพี่น้อง FC
มาลุ้นกัน
สำหรับ FC ไอ้เก่าๆกับพ่อสีเดาทางถือแล้วเด้อพี่น้อง FC เพราะว่า แล้วเดาสูตรเก่งเลยเด้อพี่น้อง FC เขาเจ้าเขา วันนี้น่าจะมาตัวนั้นน่าจะมาตัวนี้เดี๋ยวเขา FC เก่าๆนะเขาเจ้าพี่น้อง
<laughs>
เจ้าเดาทางถือ บ่เป็นหยังครับพี่น้อง
ก็ว่าเป็นหยังค่ะเพราะว่า
ก็
แอดก็นำเสนอเป็นแนวทางหั่นล่ะค่ะเพราะว่า
แม่น ให้ข้อคิดไปนำพี่น้อง แล้วก็ลางเทื่อกับพี่น้อง FC ก็จำเอาไปนำแน่จังซี่นะปล่อยไปเรื่อยๆ
แม่น เพราะว่ารับ5 ล้านนี่ผลประโยชน์ของเราน่ะมันหลายคือจังผู้มีสูตรล่างแม่นบ่อาจารย์แหละผู้มีสูตรล่างผู้มีสูตรบนค่ะ ท่านใดที่มีสูตรบนแล้วก็สูตรล่าง เฮาก็คัดได้ค่ะ
อืม
เฮาก็คัดได้ว่าในสองตัวที่เราให้มานี่ เฮาจะคัดไปฝ่ายใดบนมันมาตัวใดล่างมันมาตัวใดเฮาก็จะคัดถูกค่ะ
ประหยัดทุนไปอีกเนาะ
แม่นประหยัดทุนไปอีกสำหรับท่านที่มีสายวิ่งค่ะท่านผู้ชมสายวิ่งแม่นๆล่างมันไปตัวนี้ตัวบนมันไปตัวนี้ตัวค่ะแบบนี้ค่ะ
อืม
จะได้คัดถูกค่ะท่านผู้ชม
อืม
มันจังค่อยสิ เป็นว่าเป็นสูตรเทียบชนค่ะท่านผู้ชม
สูตรเทียบชน
สูตรเทียบชนสำหรับ
อืม
ชนตัวใดก็คือเด่นตัวนั้นเลยค่ะเพราะว่ารับ5 ล้านนี่มันสุดสุดสุดของล่างแล้วค่ะ
อืม
สุดของล่างแล้วคือเทียบชนตัวใดคือปั้งตัวนั้นเลยค่ะ
อืม ไปงานเป็นเลขวิ่งเงินล้านเพิ่นพี่น้อง FC แต่ว่าเพิ่นเจียดมาให้เฮา
แมนค่ะ แล้วก็เน้นไปที่7คือเก่าล่ะค่ะเน้นตัวที่ขึ้นข้างบนค่ะ
อืม
บางครั้งตัวที่เราเน้นมันอาจจะไปออกไปตัวที่รองก็ได้ค่ะเพราะว่า ตัวชน ว่าจำเป็นจะต้องมาเสมอไปค่ะ เพราะว่าของแบบนี้เป็นลูกกลมๆเนาะ
อืม
ลูกกลมๆมันหมุนไปทางไหนเขาก็บ่รู้ค่ะว่ามันจะไปออกตัวใดอันนี้มันอยู่ที่กองฉลากคือเก่าล่ะค่ะท่านผู้ชม
อ๋อเป็นตัวเลขแนวทางครับพี่น้องครับ
รับ5 ล้าน เน้นล่างกันบนพอลืมเขียนอีกแล้ว <laughs> แป๊บหนึ่งนะ ล่าง กันบน
สองตัวขอรอพี่น้อง มี7กับ 8
ค่ะ นี่แหละแอดถึงว่าท่านใดมีสูตรเทียบชนล่างเทียบชนบนค่ะคือขัดไปได้เลยค่ะ
อืม อืม
ว่าตัวใดจะไปบนตัวใดจะไปล่าง เพราะว่าบางครั้งมันมาทางบนมาทางล่าง
มันไม่ตัดดับ
ค่ะ
ดับนี่เด็ดเนาะว่าตัดดับออกเนาะ ตัวใดดับก็จะเหลือตัวเดียวสินะพี่น้อง
โอ้ยแอดเขียนน้ำเลขดับ
เฮาบ่
งวด 7กับ8มาหันเนาะค่ะเนาะ8ก็ยัง
ต้องดับดอกให้ผู้อื่นเขาดับพี่น้อง FC
<laughs> งวดนั้นดับ7ออก79งวดหันดับ8ออก8ออก78พี่น้อง
เราเศร้าดับแล้วพี่น้อง FC บ่มีดับ
อันนี้ก็แล้วแต่วิเคราะห์เบิ่งนะคะท่านใดชอบจะคอยหยิบจับเพราะว่าเลขดับไม่มีในกองฉลาก
งวด
สำหรับรับ5ล้านงวดวันที่1เมษายน2567ค่ะรับ5ล้านไปที่ล่างกันบน
อ๋อ
เน้นไปที่7ค่ะ ตัวที่เราเน้นมันจะ ปังหรือไม่ปังอยู่ที่กองฉลากค่ะ
เน้นไปที่7
เน้นไปที่7รอง8ค่ะ
หาครูมาใส่พี่น้อง
เน้นที่7 รอง8สายวิ่งค่ะสายวิ่งเทียบชนได้เลยค่ะ
ลางเด้ ใส่วิ่งแม่นๆพี่น้อง FC ดับดับดับประดับแม่นๆมาเทียบชนกันเบิ่ง
แมน
พี่น้องก็ไปพิจารณาเอา
ส่วนมากแล้ว สำหรับอาจารย์สำหรับท่านใดที่มีสูตรอยู่แล้วนะเพิ่นจะไปเทียบชนกันเลยว่า ของเพิ่นสมมติว่ามี3สูตรเอานี้สูตรนี้เข้าไปใส่ สูตรนี้เข้าไปใส่เขาก็ดูไล่ดูว่าตัวใดมันชนค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าของเราแล้วว่ามันชนที่7รองที่8ชนที่7รองที่8ค่ะ อันนี้แคปหน้าจอไว้สำหรับท่านใดชื่นชอบไว้เป็นสูตรเทียบชนค่ะ สายวิ่งค่ะจะวิ่งเน้นล่างแล้วก็กันบนค่ะ สำหรับสายล่าง
สองตัวขอรอพี่น้องบ่หลายตัว
แมน
อ๋อพี่น้อง FC ทุกท่านรูปแบบแนวทางรับ5ล้าน
ค่ะ
ประกอบกับ10ล่าง รออีกแป๊บนึงพี่น้อง FC เพราะว่ามาจับคู่ใส่กันกันเหลือเวลาอีกวัน2วันเนาะ เราจะจับคู่ให้ฮะ
มื้อ อื่นจับต่อเลยค่ะ
มื้ออื่นบ่
แม่นมื้ออื่นเพราะว่ามื้ออื่นจะเป็นหน่วยล่างแล้วก็จับคู่เลยค่ะ เพราะว่าหน่วยล่างเขายังพาละลงเขาจะลงหน่วยล่างเราก็10ล่างเขาปล่อยไปแล้วแล้วเขาก็มาจับคู่กันค่ะ จังไหนเขาก็ค่อยมาเบิ่งกันใหม่เนาะค่ะเนาะค่อยอธิบายกันใหม่ค่ะ
สำหรับน้องซิมีก็รอแป๊บนึงพี่น้องเอฟคอมเมนต์มาหลายหลายพี่น้องคอมเมนต์สอบถามหาน้องซิมีจับคู่ให้ย่ำได้แอด
น้องเซนมีก็จะเป็นพรุ่งนี้ค่ะเพราะว่าเราโทรมาบอกแล้วค่ะว่าเป็นพรุ่งนี้ค่ะ
พี่น้องก็กดติดตามรอไว้ครับพี่น้อง
แมนค่ะ
ปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่ครับพี่น้อง FC สำหรับน้องซินมี22งวดผ่านหรือพี่น้องว่าธรรมดาได้ผู้นั้นแต่ว่ากันเรียบซี่กระถากันเลาะๆลองๆ <laughs> สาจับคู่เล่าพี่น้องจะว่ามือนี้เอารับ5 ล้านไปซะก่อนนะ
ค่ะมื้อนี้รับ5 ล้านก่อนค่ะ
รับ5 ล้านเอาแคปหน้าจออีกทีนึงครับพี่น้องครับ
สายวิ่งสายลูดค่ะ
รับ5 ล้าน งวดประจำวันที่1เมษายน 2567ฟันเม็ดเดียวแค่นๆครับพี่น้อง
ค่ะ
FC ก็คือ7ตัวเดียว
7แล้วก็ไปกันที่8ค่ะ
พี่น้อง FC ทุกท่านก็ไปพิจารณาเอา
ค่ะ
ทั้งช่องก็เสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลาง การตัดสินใจขึ้นอยู่น้ำ FC มักรูปแบบแนวทาง
แมน
ก็จังเอาน้ำเพิ่น
แมน
บ่มักกับเบิ่งเพื่อความบันเทิงไปสั่นละครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
ค่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ
แมน
ก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบ โดยไม่ข้ามโฆษณานะครับ FC ทุกท่าน ขอบคุณขอบคุณพี่น้องให้โชคมันมันลำลำเรื่อยๆครับพี่น้อง กะว่าวันที่1เอาง่ายๆว่า หาเงินใส่สงกรานต์พอดีพี่น้อง
ค่ะ
ของขวัญปีใหม่ใส่สงกรานต์เนาะ
มื้อนี้ก็มีลาวนะคะมื้อนี้ก็มีลาว
อ่ะสวัสดีไม่ใช่ครับพี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกันใหม่คลิปหน้าผมกับเจ้เอี้ยงลาลง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ